สัปดาห์นี้นะครับในส่วนของ He Said She Said เป็นเรื่องของ Shank นะครับเป็นภาษาเป็นศัพท์ที่นักกอล์ฟไม่อยากได้ยิน แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง นะครับ จริงๆแล้วคำว่า Shank นี้ ผมเคยพูดถึงสาเหตุ รายละเอียดเยอะมาก พร้อมกับแบบฝึกหัดที่จะให้ไปฝึกซ้อม เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปหาดูนะครับใน YouTube สำหรับ TeeOff ในสัปดาห์ก่อนๆนะครับ ลองไปค้นดูมีแน่นอน แต่วันนี้ นะครับ โปรวินบอกแล้วสาเหตุเป็นยังไง ดิวก็พอจะซ้อมมาแล้ว แต่มันยังเกิดขึ้นอีกในสนาม วันนี้ก็คือจะมาแก้ Shank กันหน้างานเลยว่า โอ้โห ตีมา 3 หลุมนะครับ Shank ไป 2 แล้วนะครับ เราจะทำยังไงในเมื่อเราต้องเหลือหลุมเล่นอีกเป็น 10 หลุม วันนี้เรามาหาคำตอบกัน อันดับที่1นะครับคำว่า Shank ก็คือโดนคอ นะครับคือการโดนคอไม้ตีเสร็จปั๊บโดนคอ Shank ออกไปไหนไม่รู้นะครับ วิธีที่1นะครับหรือสิ่งแรกที่เราควรจะปรับเพื่อแก้ Shank หน้างานหรือในสนามก็คือ ในเมื่อจดปกตินะครับ ลง downswing ลงมาแล้วโดนคอนะครับจดปกติแต่ downswing ลงมาโดนคอ เพราะฉะนั้นวิธีแรกก็คือให้ขยับ ออกห่างลูกมาเล็กน้อย หรือใช้ feeling ของการจดไปที่ปลายไม้ ก็ได้ เน้นนะครับหน้างาน นะครับหน้างาน นะครับก็คือเพิ่มนะครับช่วง นะครับให้ไม้สามารถจะมีพื้นที่ที่จะผ่านตัวแล้วมาโดนลูกโดยที่ไม่โดนคอไม้นั่นเองนะครับ step ที่2นะครับ คือหลังจากถอยห่างแล้วลองสังเกตนะครับน้ำหนักที่เราวาง ไว้ที่เท้า เพราะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Shank ก็คือน้ำหนักบางทีเราไปเซตอยู่ที่ปลาย เพราะฉะนั้นวิธีหานะครับ เมื่อเราจดเสร็จ ลองยกนิ้วโป้งนะครับทั้งสองเท้าเลยนะครับความรู้สึกคือเหมือนยกนิ้วโป้งขึ้นนะครับ เพื่อสร้างความรู้สึกของน้ำหนักที่อยู่ตรงกลางนะครับไม่ได้ไปอยู่ที่ปลายนะครับ ยกนิ้วโป้งขึ้นนะครับเป็นการสร้างความรู้สึกเฉยๆ นะครับว่าเอาละอย่างนี้คือน้ำหนักที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง เรื่องที่3นะครับที่อยากจะ นำเสนอก็คือ การขึ้นไม้ที่แฟลต นะครับหรือแบน จนเกินไปอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตี Shank ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น feeling ก็คือให้เหมือนกับขึ้นไม้แล้วให้ระนาบตั้งขึ้นหน่อย นะครับ เพื่อลดอาการ ระนาบที่แฟลตจนเกินไป นะครับความรู้สึกคือตั้งไม้ขึ้น นะครับ backswing นะครับ feel คือตั้งไม้ขึ้นนะครับอย่าให้ไม้นอนไปข้างด้านหลัง และเรื่องสุดท้าย นะครับ ก็คือสร้างความรู้สึกนะครับในช่วง downswing ให้มือของเรามาอยู่ใกล้ นะครับมาใกล้ต้นขาขวานะครับอย่าให้ออกห่างนะเพราะถ้าออกห่างก็คือการเคลื่องไม้ไปด้านนอกซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอาการ Chang ก็เป็นไปได้ นะครับสร้างความรู้สึกของการ นะครับ ทิ้งไม้ให้มือเข้ามาเฉี่ยวต้นขาขวานั่นเองนะครับเพื่อช่วยลดอาการ Chang เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุป เมื่อมีอาการ Chang หน้างาน กำลังออกรอบอยู่ นึกอะไรไม่ออกแล้วนะครับ 1. ให้ลองจดห่างลูกออกมาสักเล็กน้อยนะครับหรือใช้ความรู้สึกของการจดที่ปลาย 2. คือเช็คน้ำหนักนะครับโดยการยกปลายเท้าขึ้น นะครับให้น้ำหนักอยู่ตรงกลาง 3. นะครับ backswing ให้รู้สึกว่าไม้ชันขึ้น นะครับ backswing ให้รู้สึกว่าไม้ชันขึ้น และ downswing ให้รู้สึกว่า นะครับ มือเข้ามาเฉี่ยวต้นขาขวา นะครับ นี่คือ4เรื่องนะครับที่อยากจะให้นักกอล์ฟคำนึงถึง เมื่อเรามีอาการ Chang และเราต้องแก้แบบสดๆหน้างาน จำวิธีปรับ4เรื่องที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับเวลาเราเกิดปัญหา Chang หน้างานเราจะได้หาทางออกได้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำแล้วพบกับช่วง HE SAID SHE SAID ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ